ครับ มื้อนี้ครับผมว่าสิพามา เปิดร้านตัดผมนะครับ พอดีผมไปเรียนมานะครับ เรียนมาจบแล้วนะครับ แต่ว่าต้องหาโอกาสให้ตัดผมให้ได้นะครับ อย่างน้อยๆมื้อละหัวหรือสองมื้อสามมื้อหัวหนึ่งนะครับ ขอให้ได้ตัดดู๋ๆนะครับ หลังจากนั้นก็ผมก็เลย คิดว่าผมสิเฮ็ดจั่งใด นะครับ ผมก็เลยมีรถ ปิกอัพอยู่คันหนึ่งเป็นรถแคปนะครับ เป็นรถที่ใช้งาน ส่งสินค้าทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ผมก็เลยเอามาดัดแปลงเป็นบ่อนตัดผมนะครับ แต่ว่า ช่วงที่ผมต้องการใช้รถผมก็สิเก็บอุปกรณ์ใส่กล่องไว้แล้วขึ้นไปทางเทิงนะครับ เอารถไปใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะครับ สภาพโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นรถส่งของหรือรถบรรทุกทั่วๆไปนะครับ มันเป็นรถ มีหลังคาแล้วก็มีผ้าใบปิดนะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ผมก็มาดัดแปลง มันเป็นผ้าใบปิดรถธรรมดานะครับ ผมก็เอาเหล็กตัวนี้มาใส่นะครับ มาค้ำไว้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เอาเชือกนี่ ดึงรั้งไว้นะครับ เพื่อที่จะบ่ให้ลมมัน เวลาลมมันพัดเข้ามา มันสิ ปลิวนะครับ มันปลิวขึ้นข้างบน ผมก็เลยเอาเชือกมาดึงไว้นะครับ เฮ็ดคือกันทั้งสองข้างนะครับเนาะ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นถังน้ำนะครับ ถังน้ำ ทั่วๆไปนี่แหละครับ ผมก็เลยเอา มาดัดแปลงเอานะครับเนาะ ก็ประมาณ5 ลิตรหรืออาจสิบ่ถึงนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไปซื้อก๊อกตัวนี้นะครับ ราคา20 บาทที่ร้าน20 บาทที่เขาขายกันทั่วๆไปนะครับเนาะ เอามาดัดแปลงมาเจาะแล้วก็ใช้กาวติดนะครับ ล็อกดีๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เวลาเรา ตัดผมแล้วนะครับ เอามาไว้ล้างไม้ล้างมือนะครับ คันซั้นเวลาไปอยู่ไกลๆมันสิบ่มีน้ำมีหยังล้างไม้ล้างมือนะครับ ก็เปิดก๊อกนี่จั่งซี้ล่ะครับ เอามาใส่ไว้นะครับ เวลาเบิดเราก็เติมเอานะครับเนาะ ตัวนี้นะครับเนาะเป็นบันได เป็นบันไดย่างขึ้นรถนะครับ แต่ว่ามันสูงแหน่จักหน่อยผมก็เลยเฮ็ดเป็นบันไดสองขั้นนะครับ เอาเหล็ก กลมๆนี่แหละครับซื้อเหล็กกลมๆมาแล้วก็มาตัด มาเชื่อมนะครับ มาเชื่อม แล้วก็เอาไม้ เป็นแผ่นนะครับ บ่เอาไม้อัดเอาไม้เป็นแผ่นมาตัดใส่แล้วก็ทาสีเป็นสี ไม้ประดู่นะครับออกแดงๆนะครับเป็นสองขั้นพอดีกั้งไปทั้งรถนะครับ ส่วน เก้าอี้ตัวนี้นะครับ โต๊ะหรือเก้าอี้บ่รู้โต๊ะนั่งนะครับ ก็ทาสีแดงนะครับ ทาสีแดงไว้เพื่อกันน้ำกันหยังนะครับเนาะ ก็สวยอันนี้ซื้อเอานะครับ อันนี้ซื้อเอามันเป็นตัวนี้มันเป็นสีขาวผมก็เลยเอาสีแดงมาทานะครับ เอาไว้ให้เวลาลูกค้ามานั่งมาหยังเนี่ยนั่งรอนะครับ แล้วก็ส่วน ไม้ปูพื้นเนี่ยครับ มันเป็น ไม้ดำสีดำๆนะครับไม้สีดำๆไปซื้อมา แผ่นละ400กว่าบาทนะครับตัวนี้ แต่ว่าตัวที่เป็นเห็นเป็นลาย สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่เนี่ย มันเป็นสติกเกอร์นะครับข้างบนมันสติกเกอร์ติดพื้นนะครับเนาะ ผมก็ไปซื้อมาติด2แผ่นนะครับแผ่นละ70-80 บาทประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วก็ไม้ตัวนี้ก็เอามาซื้อมาแล้วมาวัดตัดนะครับเฮ็ดเองนะครับตัวนี้ เฮ็ดเองทั้งนั้นบ่ได้จ้างนะครับค่อยๆเฮ็ดไป แต่ว่าผมก็บ่เคยเฮ็ดอะครับแต่ว่าคิดว่าให้ผมเฮ็ดได้ผมก็เลย มาเฮ็ดเอานะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ โครงสร้างตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเหล็กฉาก ที่อยู่ใน Lazada มันมีนะครับอันนี้ความยาวจากนี้ฮอดนี่12 นิ้วนะครับซื้อมาคู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตกแล้วประมาณ120 บาทนะครับรวมค่าส่งนำซื้อใน Lazada นะครับเพื่อที่จะเอามา เฮ็ดเป็นชั้นวางอุปกรณ์ เนี่ยอุปกรณ์เกี่ยวกับ แบตเตอรี่แหน่ กระบอกน้ำแหน่ป๊อกกี้นะครับแล้วก็น้ำยาหยังอันหยังก็ได้ครับมาวางไว้ตรงนี้ที่มันสะดวกสบายของเรานะครับเนาะ แล้วก็ เก้าอี้ตัวนี้นะครับ ผมไปซื้อมือสองมามันเป็นชุบโครเมียมมานะครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นสนิมเป็นรอยดำๆด่างๆนะครับผมก็เลยมาขัด แล้วก็เอาสีดำพ่นนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคก็พอใช้ได้อยู่เราประหยัดงบไว้นะครับ สำหรับหัวหุ่นตัวนี้ก็เป็นหัวหุ่นที่ไปเรียนมาครับ ที่สารพัดช่างจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เรียนจบมาแล้วก็ เพื่อมาหาประสบการณ์เอาแล้วก็เอามาตั้งโชว์ไว้นะครับ แล้วก็สั้นตัวนี้ก็ อันละ20 บาทนะครับ20 20 20 20 20 1 2 3 4 5นี่100นะครับเอามาต่อเอานี่100นะครับ แล้วสำหรับตัวนี้เป็นพัดลมโซลาร์เซลล์นะครับ ซื้อมาก็ประมาณ1,200กว่าบาทใน Lazada มีนะครับ เป็นแผง ผมเอาติดไว้เทิงหลังคานะครับเนาะ แล้วก็มาชุดไฟตัวนี้อีกนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดไฟ โซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็น80 วัตต์นะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์คือกันตัวนี้เอาไว้ใช้ยามที่ว่าเราต้องการแสงสว่างนะครับ ก็แผงก็เอาไว้ข้างบนแต่ว่าบ่ได้ยึดเป็นตายตัวนะครับเด้อ เอายึด เฉพาะ เวลาเรา ต้องการใช้ก็เอาไปวางไว้นะครับตัวนี้ยึดเฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟธรรมดานะครับแต่ว่าได้มีแผง LED อันนี้ก็ซื้อมา ตัวนี้ประมาณ100นี่แหละครับ ตัวนี้ประมาณ100ก็ ใช้ไฟแบตเตอรี่เราได้อันนี้100วัตต์นะครับนี่สว่างอยู่พอสว่าง ครับ ก็ส่วน ไม้ที่เราปูหลังคาเนี่ยครับเนาะ ก็เป็นไม้3มิลนะครับ เป็นไม้3มิลแล้วก็เอามาวัดมาตัดแล้วก็ ทาสีไม้โอ๊กนะครับ บ่แม่นไม้โอ๊กแหม ไม้ประดู่แดงนะครับออกสีแดงๆนะครับ แต่ว่าคือจริงๆผมว่ามันสวยแต่ว่าพอเอามาใช้จริงๆแล้ว มันออกมืดๆเด้อครับเด้อ คือถ้าเป็นไปได้ผมว่าอยากได้เป็นสีเทาหรือสีออกขาวๆนะครับเนาะเวลาเราเอาเปิดไฟกลางคืนน่ะมันสิได้สว่างนะครับแจ้งอันนี้มันออกมืดๆนะครับ แต่ผมก็บ่ตัดแพงนะครับผมก็ตัดราคานี่ไปก่อนนะครับผมสั่งใหม่ยังบ่เอาหยังหลายนะครับอาศัยว่าฝึกฝีมือไปนะครับเนาะ กระจกนี่ก็200กว่าบาทนะครับกระจก ตัวนี้200กว่าบาทแต่ส่วนตัวอุปกรณ์เนี่ยผมยังบ่ทันได้เก็บนะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ติด รูปพวกหยังหลักฐานที่เราไปเรียนมานะครับ ก็ติดไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นปลั๊กเวลาเราต่อไฟบ้านเข้ามาเราเสียบต่อในนี้ได้เนาะ โดยทั่วไปก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หาประสบการณ์ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เป็นช่างใหม่ก็ยังบ่ทันเก่งปานใดนะครับเราก็ ต้องมาฝึกเอาเองนะครับ ส่วนข้างในนี่ครับข้างในหลังไม้ขึ้นไปหาไอ้หลังคาเนี่ยนะครับ ผมใช้โฟมนะครับเป็นโฟมแผ่น เป็นแผ่นนะครับโฟมเนี่ยครับ เนี่ยข้างในมันเป็นโฟมนะครับผมจะโฟมปูอีกเทื่อหนึ่งนะครับเพื่อกันความร้อนให้มัน ส่งผ่านมาถึงเรานะครับเราอยู่ข้างล่างนะครับก็เลยใช้โฟมปิดให้หมดเลยนะครับ อัดเข้าไป ใช้กาวสองหน้านะครับติดเข้าไปแล้วก็เอาไม้อัดเนี่ยทับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพด้านกว้างก็ประมาณนี้นะครับเนาะตอนนี้ผมยังบ่ได้เอาไปจอดข้างหน้านะครับแต่ว่าเอามาจอดไว้ข้างหลังก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ มาจอดไว้แล้วก็เบิ่งว่ามันขาดอันหยังแหน่อันหยังบ่พอดีแหน่แล้วก็ค่อยแก้ไขไปนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปจอดไว้ข้างหน้านู่นนะครับแถวๆหน้าบ้านนะครับ คนผ่านไปผ่านมานะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับเราเป็นช่างใหม่เนาะถ้าเราบ่ขยันบ่เฮ็ดจั่งซี้เราก็บ่ได้ตัดนะครับมันก็บ่เก่งไปจักเทื่อ แต่สิไปสมัครใน ตัดผมในร้านเขาก็บ่ได้นะครับอายุก็หลายแล้วนะครับเราก็เลยหาวิธีที่สิตัดของเราเอง ก็เลยเอาจั่งซี้ล่ะครับ โดยรวมนะครับเดี๋ยวผมก็ พยายามสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศของรถตัดผมนะครับ เดี๋ยวไปบ้านนอกผมก็สิเอาไปตัดตามตลาดนัดอยู่บ้านนอกนะครับช่วงปีใหม่นะครับ ผมคิดว่ามันน่าสิสนุกดี เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้จั่งซี้ก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ